สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่256แล้วนะครับมีพระสวยๆ20รายการมานำเสนอนะครับพร้อมรายการพิเศษอีก1รายการนะครับรวมเป็น21รายการนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะครับเปิ้งไลน์นี้นะครับ บ้านมุงพระเครื่องครับนี่เลยครับไลน์นี้นะครับ เบอร์โทรส่วนตัวก็นี่เลยนะ 0939652361 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่1ของ EP ที่256เลยนะ เป็นเหรียญเลี่ยมเก่ามาเลยนะครับนี่ เหรียญหลวงปู่โตะนะครับปี11นะครับ เลี่ยมวินเทจเลยนะครับนี่ เหรียญผมจะไม่มีความรู้นะแยกบล็อกไม่เป็นนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับรายการที่2เป็นเหรียญตะภาพผ่านการใช้แต่เลี่ยมโบราณมานะ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเรือปี17นะครับนี่ เหรียญสวยๆเลยนะครับ มีต่อโค้ดตรงนี้นะครับปึ้งเข้าไปนี่ เหรียญพลาสติกมานะครับ <coughs> รายการที่3ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ บางกับพร้อมนะครับ เขาเรียกเหรียญป่าตาลนะครับ24กว่านะครับเหรียญนี้2486นะครับนี่2486นะครับ รายการที่4ก็เป็นเหรียญนะครับ ผิวไฟแดงๆเลยนะครับนี่ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปี36รุ่นรับเสด็จนะครับนี่ เหรียญรุ่นรับเสด็จนะครับ เหรียญส้มๆเลยนะครับนี่ เขามีซองเดิมมานะแต่ผมแกะให้นะนี่เขาใส่ถุงมา รายการที่5เป็นภาพสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จเกจิไหนอาจารย์ไหนนี่ผมไม่ทราบนะครับนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ รายการที่5นะครับอันนี้รายการที่5รายการที่6ก็เป็นภาพสมเด็จนะครับ นี่นะครับ มีตะกรุดฝังข้างๆ1ดอกนะครับด้านหลังเป็น เหรียญรัชกาลที่9นะครับแล้วก็ต่อโค้ดระฆังนะครับ คาดว่าจะเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับสมเด็จองค์นี้นะ รายการที่7เป็นภาพสมเด็จนะครับ นี่นะครับ หลังตายางสีแดงนะครับ สายวัดระฆังนะครับอันนี้นะ นี่นะครับ เป็นภาพปีหลังๆมาปี1กว่านะครับนี่ รายการที่8ก็เป็นพระสมเด็จนะครับนี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะ เนื้อเน่าเลยนะครับนี่ รายการที่8นะครับรายการที่8รายการที่9พระจะผ่านการใช้มานะครับจะเป็นหนุมานนะครับ หนุมานเชิญธงนั้นด้านหน้านะครับเป็นสี่เหลี่ยมเท่าๆสมเด็จนะครับหลังยันนะครับ ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับอันนี้ เหมือนจะมีตอกเลขตอกอะไรตรงนี้นะครับ เป็นหนุมานนะครับเนื้อผงนะครับ นี่นะครับแต่สภาพผ่านการใช้นะไม่สวยมาก รายการที่10เป็นพระ อะไรผมไม่ทราบเรียกไม่ถูกนะครับเป็นพระยืนนะครับนี่ด้านหน้าเคลือบนะครับด้านหลังเป็นเนื้อดินนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ รายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นพระเนื้อผงนะครับ กุวัดพับนะครับเนี่ยเป็นพระวัดพับนะครับ เนื้อผงสีขาวนะครับรายการที่11นะครับนี่ รายการที่12เป็นพระเนื้อดินนะครับ ขี่วัวขี่อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อโบยนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับ นี่นะครับ องค์ไม่โตมากนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ รายการที่13เป็นพระเนื้อผงปิดตานะครับนี่นะครับ ทุกรายการนี่องค์ละ200นะครับ นี่นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ รายการที่14เป็นปิดตาเมฆพัดนะครับ3ด้านนะครับ3เกอนะครับ เป็นที่ไหนนี่ผมไม่รู้นะ เป็น3ด้านเลยนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ รายการที่14นะครับ รายการที่15เป็นพระคงนะครับพิมพ์พระคงนะ แต่เนื้อเขาออกเป็นเนื้อผงนะครับพิมพ์มันเป็นพิมพ์พระคงนะครับนี่ ออกเป็นเนื้อผงนะครับไม่ทราบคณาจารย์ไหนสร้างนะครับ รายการที่16เป็นน้ำเต้านะครับ จีวรเป็นน้ำเต้า เขามีรูปตรงนี้นะแต่จางไปเยอะนะครับผมก็ไม่รู้ที่ไหนนะ เหมามายังไงก็ลองไลฟ์ไปดูเผื่อมีใครรู้จักนะครับ แต่เห็นเรียกว่าเลี่ยมเก่าดีนะครับ เก่ามากเลยนะครับ แต่ว่าสภาพไม่สวยเลยนะรูปเขาจางไปนะครับ รายการที่17เป็นรูปถ่ายนะครับ มีกระจกนะครับ อันนี้ไม่ใช่รูปขาดนะครับ เป็นรอยของกระจกนะครับ เป็นรูปครูบาศรีวิชัยนะครับ สองหน้านะครับสองหน้านะ รูปครูบาศรีวิชัยนะครับ รายการที่18เป็นภาพปิดตานะครับ เป็นปิดตาเนื้อผงสีขาวนะครับเพราะไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ รายการที่19ก็เป็นพระผงนะครับ แต่นี่มีชาตินะครับ พิมพ์เหมือนวัดพับเหมือนกันนะครับ ได้มาที่เดียวกันนะครับนี่ ก็เลยมาลงสององค์เลยนะ ต่างพิมพ์กันนะครับ แต่ว่า เนื้อใกล้ๆเคียงกันรายการที่19รายการที่20เป็นพระปกโพนะครับ บ้านนี้ผมเคยได้มาองค์แล้วปิดไปองค์นะครับ เป็นพระปกโพหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อออกน้ำมันนิดๆนะครับ คมชัดนะครับ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ เคยได้มาแล้วไลฟ์ไปองค์แล้ว ขายไปแล้วองค์หนึ่งก็เลยไปเอามาอีกนะครับ <coughs> เขามีสององค์ สภาพยังสวยอยู่นะครับ ดมไม่มีกลิ่นนะครับ อุ้ยจะร่วง นี่นะครับรายการที่20ครบ20รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่เป็นรายการที่21เป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นสมเด็จพุทธศิลป์รุ่นเจ้าสัวนะครับครูบาริยชาตินะครับ เชียงรายนะครับนี่ เนื้อพระยังสวยๆอยู่เลยนะ นี่นะครับ เป็นครูบาริยชาตินะครับ เป็นพระ ยังใหม่อยู่นะครับ ไม่เก่ามากแต่ว่า เห็นเขามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะอยู่นะครับนี่ อยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะครับ รายการนี้เป็นรายการพิเศษผมเอา300 บาทนะครับ พร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบ21รายการนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ นี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรปึ้งไลน์ชื่อหมูนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับตี 4ถึงตี 5คลิปเช้าบ่าย 2ถึงบ่าย 3เป็นคลิปบ่ายนะครับ ส่งไม่ตรงปก ส่งผิดจากที่ไลฟ์โทรหาผมได้นะครับ แล้วของผมจะส่งทุกวันนะครับ ไม่เกินบ่ายโมงผมจะส่งของทุกวันนะครับ ถ้าไม่ได้ส่งใบเสร็จให้ใครก็ ถ้าวันไหนผมไลฟ์ก็แสดงว่าผมส่งทุกครั้งนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ขอบคุณครับ